เนื้อเป็นไงบ้างครับโอ
สีทองเลยค่ะ
้ครับผม
สวยงามมากเลยเนื้อไก่ฉีกค่ะ
สีทองเลยนะครับ เปลือกบางมากนะครับ
เนื้อสวยค่ะพี่
สวยนะเนี่ย
ครับโอ้เนื้อสวยครับ
อันนี้จะเป็นชะนีไข่
โอ้สีทองเลยครับ ตัวนี้เป็นกระดุมนะครับ
ร้อยเดียว จ้ะ
อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดเท่าที่มี
จ้ะจ้ะเนี่ย
กี่โลครับตัวเนี้ย
ประมาณ2.5 โล
2.5 โลนะครับ
จ้ะ3 4 5 6ถูกต้องค่ะ
ครับผมมี6 ภูเลยนะครับ
6 ภูเลยค่ะ
เต็มๆ90 บาท
90 บาท
นี่ครับ
มีเงินน้อยก็คือได้ กินพอหายอยากใช่
มีเงินไม่ถึง 100 บาทคุณก็กินทุเรียนได้นะครับ
ใช่ใช่เนี่ย
ครับ
กินได้เลยเนี่ย
โอ้ครับผม
ร้อยเดียวร้อยเดียวที่สวยค่ะ
สวยๆเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดตะพงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านเจ๊เล็กน้องเพชรนะครับ ลูกค้ากำลังลุมเลยนะครับตอนนี้นะฮะ จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ
วางค่ะวาง ร้อยเดียวค่ะร้อย
ทุเรียนสวยๆเลยนะครับ
ค่ะร้อยเดียว
โอ้ลูกค้าลุมนะครับร้านนี้
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
อะไรร้อยเดียวครับ
กระดุมทองของไทยนะคะซื้อทองกลับ
กระดุมทอง 100 บาทนะครับ
ห่อจ้าห่อ
กระจิบพี่ปอกนะ
ห่อค่ะ อร่อยเนี่ยอร่อย
ร้านนี้ขายดีปอกมันมากนะครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีไหมครับผม
สวัสดีค่ะ
หวานหอมเลย กินหวานหอมกินหวานหอม
แม่มันเป็นเนื้อไก่ฉีกนะคะ
ได้ได้
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
กระจิบค่ะ
เป็นกระจิบนะครับ
ค่ะ
สองวัน
ครับผม ช่องตะลอนถ่ายคลิปครับ
ไข่แล้วก็กระดุมก้านยาว
น่าจะไม่รู้จัก
กินดีลูกเนี่ยได้ แล้วดีมาก
เนื้อเป็นไงบ้างครับโอ
สีทองเล้ยค่ะ
ครับผม
สวยงามมากเลยเนื้อไก่ฉีกค่ะ
สีทองเลยนะครับ เปลือกบางมากนะครับ
เนื้อสวยค่ะพี่
ได้ ถ้าปอกให้โล120ถ้าไม่ปอกร้อยเดียวพอเนาะ
ตัวนี้โลเท่าไหร่นะครับพี่
โล200ค่ะ
โลละ200นะครับ
พันนกกระจิบ
มีนกกระจิบนะครับแล้วก็มีโลละ100 บาทก็มีนะครับเมื่อกี้นะครับที่ผมเห็นหน้าร้านนะกระดุมทองนะครับ
จ้ะกระดุมทองค่ะ
ลูกไซส์กำลังน่ารักเลยนะครับประมาณ
โลกว่า
โลกว่าๆนะครับ
ไม่ไหว
อีกลูกหนึ่ง อันที่สอง อันนี้ก่อนค่ะ
ฝรั่งขอกระดาษเพิ่มหน่อย
นะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังบ้างนะครับ
หน่อย กระดาษหมดป่ะหนู
ร้านนี้ปอกขายถึง3คนเลยนะครับ
<laughs> พี่เข้าไปดูมาแล้ว
ครับผม
กดติดตามให้2 ทีด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ <laughs>
70,000แล้ว70,000 sub เหรอ
โอ้ครับครับปีนี้ก็ช่วยๆดัน น้องด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวผม
ให้ถึงแสนซับไวๆ
กดให้2 ทีเลย
<laughs>
ขอโฟมหน่อย นี่เนื้อหามพี่มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้ เนื้อหามนะพี่เนาะ ครับไม่เท่าไหร่นะ
ใช่
แต่ก็
หวานละ
หวานแล้วนะครับ
ใช่ มีแต่ทุเรียนใช่ไหมพี่ขายลง
ก็มี หลากหลายครับ ตามตลาดนัดทั่วไปครับผม
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เก็บบรรยากาศร้านทุเรียนในเขตระยองให้FC ได้ดูนะครับเพราะเราอยู่ระยองแล้วก็โปรโมท
ครับ อ่ะ
ผลไม้ของเราให้ดูนะครับสวยๆครับ
พี่ไปถ่ายไหนมานนท์
หลักๆช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่ในระยองครับอำเภอปลวกแดงส่วนใหญ่ครับผมอยู่แถวนั้นนะ
อ๋อ
ครับผม
นี่ก็เลยมาไกลๆหน่อยแถวนี้
ครับ ที่จริงก็อยากมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาครับ
ไม่มาช่วงเดือนหน้า
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวก็น่าจะ มาบ่อยเลย ครับ
อ๋อ
อาจจะมาอัปเดตทุกๆอาทิตย์เลยถ้ามีเวลามา
ครับ
ครับ
กระดาษหมดนะ เที่ยง
น่าจะไม่มีแกะแล้ว
ครับ
ไม่มี
แต่ว่าหมอนหมดเสียดายอ่ะตัวเองลองดูเนื้อหน่อย
มันจะแข็งไปเปล่า กระดาษหมดแล้วไง บอกสิเมื่อเช้าให้ซื้อก็ไม่ซื้อ
หมดละ
สุกแล้วกรอบนอกนุ่มใน
โอเคเนี่ยเนื้อสวยนะเนี่ย
ครับโอ้เนื้อสวยครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับทุกคน ลูกสุกจะหมดไปแล้วนะครับตั้งแต่เช้าแล้วเหลือน้อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่ นี่ก็เพิ่ง
แต่ก็ยังพอมีอยู่เนาะ
นี่เพิ่งสุกมาอะไรเงี้ยพี่
ฮะ
ผ่านไปสัก1 ชั่วโมงก็เริ่มสุกขึ้นอะไรเงี้ย
มันก็จะสุกไปเรื่อยนะครับ
ใช่พี่
ครับ
นี่ก็จะเป็นชะนีไข่
อันนี้เป็นชะนีไข่เนาะ
ใช่
ครับโอ้เนื้อชะนีไข่นะทุกคนไม่ธรรมดานะ ก็สวยเลยนะครับ มีทุกสายพันธุ์นะครับที่นี่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ
นี่อันนี้จะเป็นชะนีไข่
ครับโอ้สีทองเลยครับ เหลืองทองเลย
ร้านนี้แบบ ก้านยาวพี่เดี๋ยววันก้านยาวสุกมาถ่ายใหม่
ครับผม
ก้านยาวเขาได้รางวัล ก้านยาวอร่อย เขาประกวดที่ระยองอ่ะ
ที่สวนนี้ใช่ไหม
โลสี่
ใช่สวนที่มาส่งผมเนี่ย
อ๋อสวนที่มาส่งที่นี่นะครับ
ใช่สวนประจำ
วันไหนนะพี่
โลสี่
มันยังไม่สุกอะพี่หนุนอยู่ข้างหน้า
อ๋อ คือได้รับรางวัลก้านยาวอร่อย
ใช่ระยองที่เขาประกวดอ่ะ
อ๋อครับ
4 ปีซ้อน
4 ปีซ้อนเลยนะ
ใช่
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับเขาจะมาส่งที่ร้านพี่เนาะ
ได้ ใช่นะเมื่อวานเขามาส่งมา9 ลูกปกติเขามีเยอะสวนเขา
ครับ ครับผมโอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม ครับวันนี้ก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้นะฮะด้านหลังนะฮะ 4-5 ตะกร้าแล้วหลายเข่งแล้วนะครับ
เมื่อวานก็เยอะเมื่อวานสุกเยอะ
เมื่อวานสุกเยอะนะครับเนาะ
ใช่
วันนี้ลงมาเยอะไหมครับพี่หน้าร้านวันนี้
เยอะนะลงเมื่อเป็นตันเลยแล้วก็
ครับ
อันนี้
เป็นตันเลยนะครับ สุกขึ้นไม่ทันนะครับ
นี่กวนเองนี่เผื่อใครมา
แบบทุเรียนกวนก็มีนะครับทางร้านเขากวนเองนะครับ กระปุกละ150 บาท ก็เป็นอีกหนึ่งร้านใหญ่นะครับ กระดุมทองโลละ100 บาท อันนี้เป็นอะไรนะ
กระดุมครับ
กระดุมทองเนาะ
ครับ
โอ้สีเหลืองทองเลยนะครับ
นี่เนื้อยังแข็งหน่อย
ยังแข็งหน่อยเนาะ แต่ลูกค้าก็
ถ้าสุกกว่านี้จะเหลืองกว่านี้
ครับ กิโลละ100 บาท มีกี่พูนะมันห้าพูไหมครับ
บางลูกแล้วแต่ลูกครับบางลูกก็4 ภู 5 ภู
กระดุมทองนะฮะโลละ100 บาทขายดีมาก คึกคักมากนะครับ
คุ้มครับ กินกระดุมมาคุ้มสุดแล้ว
ใช่ไหมครับ ราคาไม่แพงมากเนาะ
ใช่
แล้วก็ เนื้อมันก็อร่อยนะครับ พ่อค้าบอกกินกระดุมในคุ้มสุด
220
แม่งสุกภูเอกภูเดียวอะ
แสดงว่าลูกนี้5 ภู
ภูเยอะมากกระดุม
ครับ ที่น้องเขาบอกกินกระดุมนี่คุ้มสุดแล้วใช่ไหมครับพี่ ราคาถูกด้วยอร่อยด้วยนะครับ
หวาน มีข้อเสียอย่างเดียวกระดุม เม็ดใหญ่น้อย
เม็ดมันจะใหญ่หน่อยนะฮะ
เนื้อน้อย
น้อย
แต่ลูกค้าก็รับได้เนาะเพราะว่า
ใช่เพราะกินหอมหวานเหมือนกัน
คือลูกทุเรียนจะมีหลายสายพันธุ์คือ
แต่ละอย่าง
อยากกินแต่ละคนจะกินเนื้อแบบไหนอยากกินรสชาติแบบไหนนะครับก็
ใช่ใช่
แล้วแต่ลูกค้านะครับบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
เออตรงนั้นเลือกเอาเลยน่ะเออนะกินได้เลยลูกไปข้างเลยนะคุณ
ออกมา
2 โล กิโลค่ะ2 โล 2 โลค่ะ พอลูกพอ จ้าพอเลยลูก ขายคล่องพอเลย
กระดุมเสร็จแล้วค่ะ
เออ
ครับ
ระวังทิ่มนะ
พอลูกพอร้อยเดียว
ตัวนี้กี่วันครับสุก
3 วันค่ะ3 วัน
นะครับ คือหน้าร้านยังไม่สุกแต่ว่าลูกค้าก็ซื้อได้นะครับ
180ยัง ซื้อได้ค่ะ
ครับเอาไปปอกกินเองได้นะครับ
อะไรคะกินอะไรลูกเอามาด้วยกัน
กินแม่ปูนะ
แล้วงานแล้วก็อีกคนนึงก็กิน พอลูกพอร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะกระดุม ต้องให้ไว
ขายแบบ
กระดุม
ลดแลกแจกแถมเลยนะครับวันนี้โลละ 100 บาท
จ้าขายแบบ ร้อยเดียว
ขายดีมากครับจะหมดแล้ว
จ้า
วันนี้เอามาเยอะไหมครับวันนี้
เอามาเยอะค่ะ200-300 โลเลย
โอ้ ครับผม
จ้าประมาณ300 โลค่ะ
ครับ โลละ100 บาทคุ้มมากครับ
เออโล100 บาท เปลือกบางเป็นกระดาษเลยกระดุมทองของไทย
ครับ กระดุมทองไทยนะครับ
เดียวค่ะกระดุมทองของไทยก็เรียก
ร้านเจ๊เล็ก น้องเพชรนะครับ พิกัดที่ตลาด ตะพงนะครับก็อยู่ที่ล็อก 42 นะครับเบอร์โทรร้านนะครับ 089 403 3986 นะฮะเจ๊เล็กนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 098 903 1167 นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับส่งตรงจากสวนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม